นะโอเค ทีนี้เส้นทางในการทำ Cash Flow บวกพอร์ต Bet ในรูปแบบที่สรุปเลย ที่ผมจะสรุปให้ทุกคนเลยนะครับ คืออะไร คือมี grid ใช่ไหม มี rebalance มีเอ่อ arbitrage แล้วก็มีออมเงินใช่ไหมเก็บเงินกินดอกเบี้ยนะ สร้าง arbitrage สร้างกระแสเงินสด grid สร้าง rebalance สำคัญเลยคือ เบื้องต้นเนี่ยกลุ่มก้อนนี้คุณต้องใหญ่มากพอ คุณต้อง generate cash flow ออกมาให้มากพอ คุณต้องทำพอร์ตตรงเนี้ยให้เยอะมากพอก่อน ซึ่งมันจะน่าสนใจมากนะ เดี๋ยวถ้าอธิบายตรงนี้จบ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ พอมันเยอะแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณค่อยแบ่งเงินออกมา สมมุติว่าคุณสร้างระบบ grid สร้าง rebalance สร้างเงินออม สร้าง arbitrage ต่างๆ คุณอาจจะมี grid ห้าพอร์ตก็ได้ rebalance ห้าพอร์ต arbitrage สองพอร์ต เก็บเงินอีกก้อนหนึ่ง แล้วมันกลายเป็นว่ามัน generate cash flow ให้คุณเดือนละสมมุติ สามร้อย เหรียญ สามร้อยถึงห้าร้อย เหรียญแล้วกัน คุณค่อยเอาเงินตรงนั้นน่ะมาทำการ bet ความจริงนี่คือการลงทุนที่ถูกต้องเลยนะ ผมเคยแบบมันเหมือนเรย์ ดาลิโอเนี่ยนะครับนะ ถ้าใครไปอ่านเขาอะเขาก็ประมาณนี้แหละ แต่ผมจำ structure อะไรไม่ได้มากนะครับ ผมจำไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ ผมนำเคยรู้แล้วล่ะนะ แต่ก็เอามาใช้เท่าที่เข้าใจนะครับนะก็เลยเป็นรูปแบบนี้นะครับ เอาที่ใช้จริงดีกว่า ก็เป็นรูปแบบนี้สร้างระบบอะไรก็ได้ที่มันเป็นกระแสเงินสด เพื่อ generate cash flow ออกมาเพื่อมา bet ทีนี้ bet อย่างที่บอกอ่ะ bet ด้วยการเก็บเหรียญ bet ด้วยการเทรด spot ก็คือเก็บเหรียญเต็มๆ สุดท้ายแดงเถือกเลย bet ด้วยการเทรด future แดงสุดคืออะไร ถ้ากำไรโตถูกทางก็โตเลย ก็ใหญ่เลย ก็อาจจะได้เงินมาสร้าง grid อีกพอร์ตหนึ่งสร้าง rebalance อีกพอร์ตหนึ่งแล้วก็แบ่งเงินไปเทรดต่อ แต่ก็มีสิทธิ์ที่เงินที่ cash flow ที่ generate ออกมาตรงนั้นอ่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะหายหมดเหมือนกัน ล้างพอร์ตเหมือนกันนะครับ อืม ก็เลยสรุปว่าเงินเนี่ยเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ควรอยู่ในพอร์ตที่มันเป็นการออมเงินบวกกระแสเงินสด ควรจะอยู่ตรงนี้ก่อน ผมไม่รู้แหละว่าโหบางคนอาจจะมีธุรกิจเยอะนะครับ หลายอย่าง อ่า คุณอาจจะสมมุติจากปกติคุณแบ่งเงินมาเทรดเท่านี้ต่อเดือนถูกไหม คุณก็อาจจะออมเออแบ่งเงินมาเท่านี้ อ่ะ ก้อนนี้แหละ ฉันจะเอาไป generate cash flow ในระบบคริปโตนะครับ ฉันจะเอาเงินส่วนนี้แหละ ที่เป็นเงินเก็บปกติที่ต้องใส่ธนาคาร เฮ้ย ฉันแบ่งมาครึ่งหนึ่งไหม แล้วฉันก็มาเก็บมาออมเงินบวกลงทุนในกระแสเงินสดตัวนี้ ส่วน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ที่ได้จากการ Cash Flow ควรแบ่งมาใช้ในการ bet ต่างๆ คุณอาจจะมองว่าโหทำไมเอาเงินตรงนี้มาน้อยจัง แต่เชื่อผมเถอะนะ คุณจะชิลแล้วก็สบายมากนะ อย่าไปละอย่าไปมองแบบสบายตอนนี้ดินะ เวลามันมีอีกตั้งกี่ปีนะครับ อืม เพราะฉะนั้นมันคุณอย่าไปดูถูกว่าสร้างกระแสเงินสดแล้วมันได้เงินน้อยนะ เผลอๆคุณไปทำ rebalance ถูกเหรียญขึ้นมา เงินคุณโตขึ้นมา สองสามพันเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไม่รู้ตัวเลย ถูกไหม เพราะเหรียญบางอย่างเราไม่รู้ว่า เฮ้ย อยู่ดีๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น ถูกไหม เออ อยู่ดีราคา เรา rebalance อยู่ดี แต่เหรียญราคาขึ้นน่ะ เข้าใจไหม เหรียญราคาขึ้นไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ พอร์ตคุณแม่งก็จะกระโดดขึ้นไปอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเข้าใจปะ เออ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกให้โลภตรงนี้ มองให้เป็น stable นะ ให้เป็นกลางๆว่า เออ เรามีกระแสเงินสดแบบนี้นะครับ นะ โอเค นี่ก็น่าจะเป็นสไลด์สุดท้ายแล้วของสำหรับเรื่องของ cash flow นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่า cryptocurrency blockchain คืออะไร ถ้าเข้าใจปุ๊บ เชื่อมันหรือเปล่า เข้าใจมันหรือเปล่า พอเข้าใจปุ๊บ มันก็เหมือนการลงทุนทั่วไป คุณเทรด Forex ถ้าคุณ overtrade คุม คุมอารมณ์ไม่ได้ ความเสี่ยงคุณก็คือล้างพอร์ต แต่สิ่งที่ต่างกันคือ Cash Flow ที่ทำใน Forex มันยากกว่า Cash Flow ที่ทำใน Crypto นะครับ อืม มูลค่าของเงินมันใช้น้อยกว่ากันมากนะ เพราะฉะนั้นนี่คือประมาณนี้นะครับ ในสรุปของการสไลด์ละ ทีนี้จะไปดูของจริงกันบ้างว่า เอ่อ ที่ผมทำตัวอย่างไว้นะ ผมก็ลงไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ ให้คุณเห็นเป็นตัวอย่าง